คนอื่นฝึกเซียนเพราะอยากมีพลังอำนาจ แต่ baixiaochun ฝึกเซียนเพราะกลัวตาย ฉายาตัวกินไก่กับนักปรุงยามหาภัยไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เพราะไปที่ไหนก็บรรลัยทุกที่ นอกจากนี้ดูเหมือนว่าพี่แกจะชอบปลอมตัวซะเหลือเกิน อยู่สำนักตัวเองก็เป็นดาวเด่น พอปลอมตัวเข้าสำนักอื่นก็เป็นดาวเด่นโนหนึ่งของสำนักนั้นอีก ส่วนเรื่องสาวๆนับว่าจารย์ไปแกเสน่ห์แรงจัดๆ ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ใครๆต่างก็หลงรักพี่แก ชีวิตของจารย์ไปมีเรื่องเศร้าน้อยมาก ส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องดีๆ และถึงแม้จะดูฮาฮาบ้าบ้าบอๆแต่พอเอาจริง baixiaochun ก็จัดให้แบบเน้นๆเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง คนแก่ จารย์ไปแกก็ตบหมด พ่อตาคนแรกระดับครึ่งเทพที่เหลี่ยมใส่พี่แกก่อนก็ไม่เว้น โดนตบกลิ้งเหมือนกัน แถมยังเอายาอะไรก็ไม่รู้จับกรอกปากยังกับหนูทดลอง ในจักรวาลของเออเกิน baixiaochun นับว่าเป็นพระเอกที่มีชีวิตสุขสบายที่สุด ส่วนคนที่ชีวิตลันทดและบัดซบที่สุดคือซูหมิง พระเอกจากเรื่องสู่วิถีอสุรา คนอื่นฝึกเซียนเพราะอยากมีพลังอำนาจ แต่ baixiaochun ฝึกเซียนเพราะกลัวตาย ฉายาตัวกินไก่กับนักปรุงยามหาภัยไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เพราะไปที่ไหนก็บรรลัยทุกที่ นอกจากนี้ดูเหมือนว่าพี่แกจะชอบปลอมตัวซะเหลือเกิน อยู่สำนักตัวเองก็เป็นดาวเด่น พอปลอมตัวเข้าสำนักอื่นก็เป็นดาวเด่นโนหนึ่งของสำนักนั้นอีก ส่วนเรื่องสาวๆนับว่าจารย์ไปแกเสน่ห์แรงจัดๆ ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ใครๆต่างก็หลงรักพี่แก ชีวิตของจารย์ไปมีเรื่องเศร้าน้อยมาก ส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องดีๆ และถึงแม้จะดูฮาฮาบ้าบ้าบอๆแต่พอเอาจริง baixiaochun ก็จัดให้แบบเน้นๆเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง คนแก่ จารย์ไปแกก็ตบหมด พ่อตาคนแรกระดับครึ่งเทพที่เหลี่ยมใส่พี่แกก่อนก็ไม่เว้น โดนตบกลิ้งเหมือนกัน แถมยังเอายาอะไรก็ไม่รู้จับกรอกปากยังกับหนูทดลอง ในจักรวาลของเออเกิน baixiaochun นับว่าเป็นพระเอกที่มีชีวิตสุขสบายที่สุด ส่วนคนที่ชีวิตลันทดและบัดซบที่สุดคือซูหมิง พระเอกจากเรื่องสู่วิถีอสุรา